เข็มกลัดหายไปไหนเนี่ย คุณตูนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นายปกป้อง
แต่ ผมไม่ได้เดินไปไหนเลยนะครับ
เฮ้ยเอาน่าถึงไม่ได้เดินมันก็จำเป็นต้องค้น
เจอไหมครับคุณตูน
ไม่เจอครับ
แล้วเข็มกลัดฉันหายไปได้ยังไงในเมื่อค้นตัวหมดทุกคนแล้วอะ
ยังไม่ครบทุกคนนะครับ ยังขาดอีกคนหนึ่ง คุณตุล
แกจะบ้าเหรอฉันไม่ได้เอาไป
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพื่อความยุติธรรม
ฉันค้นเอง ตายแล้ว นี่ เป็นฝีมือคุณเหรอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าลูกเขยคุณวรงค์จะเป็นหัวขโมยซะเองอะ
โอ้แกใช่ไหม นี่แกทำได้ไง
ก็ใช้วิธีเดียวกับคุณไง
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละครับ แ
ยังมีแต่อะไรอีกเหรอ
ต่ที่คุณตุล ไม่โดนเจ้าของเข็มกัดไข่มุกเอาเรื่องเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าคุณปกป้องเนี่ยช่วยเอาไว้ครับ
ฉันจะเรียกตำรวจมาจับคุณเข้าคุก
ใจเย็นก่อนนะครับคุณสมประสงค์คือ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ย เฮ้ยก็ไอ คือมันเรื่องเข้าใจผิดนะครับมันมาอยู่ในกระเป๋าผมได้ไงไม่รู้อ่ะ ผมโดนจัดฉากครับ
เอางี้ดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวผมเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
แก
แต่ไม่ได้เอาตำรวจมาจับคุณตุลนะครับ เอามาจับคุณต่างหาก
จับฉัน ข้อหาอะไร แกจะเอาไข่มุก
ไข่มุกของคุณเนี่ยผิวเรียบเนียน สมบูรณ์แบบ เวลาแสงตกกระทบเนี่ย ไข่มุกของคุณ เป็นสีขาวสวยงาม
แน่สิ
ที่ผมพูดมาเนี่ย คือคุณสมบัติของไข่มุกปลอม ผมคลุกคลีอยู่กับวงการไข่มุกมาตั้งแต่เด็ก แค่ผมมองแวบเดียวผมก็รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรปลอม ไข่มุกแท้ มักจะมีตำหนิ ผิวอาจจะขรุขระบ้างเล็กน้อยนั่นคือคุณสมบัติของเขา เวลาที่ไข่มุกกระทบกับแสง สีของไข่มุกจะเปลี่ยน สีกุหลาบ และสีงาช้างเป็นสองสีหลักของสี overtone ของไข่มุกสีขาว และที่สำคัญ คุณสมบัติของไข่มุก เขาจะมีความเย็นมากกว่าอุณหภูมิห้อง คุณผู้หญิงครับ แหวนที่คุณใส่อยู่เนี่ย คือไข่มุกเซาซีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณช่วยถอดเอาไว้แล้วก็ กำไว้ที่มือขวาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วคุณช่วยกำไข่มุกเม็ดนี้ไว้ที่มือซ้ายด้วย แล้วคุณช่วยตอบผมหน่อย ว่าไข่มุกข้างไหนที่มีความเย็นมากกว่ากัน
ไข่มุกของฉันค่ะ
คุณสมประสงค์ ไข่มุกที่คุณเอามาประมูลเนี่ย เป็นของปลอม และส่วนเนี่ย ปลอมแน่นอน สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าฉ้อฉล คุณตั้งใจเอาเงินครึ่งหนึ่งของการประมูลเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง คุณคือมิจฉาชีพ
ไม่จริง ไม่จริงนะครับ แก
รปภ. เอาตัวมันไป
ทำอะไร
คุณคงจะคิดว่าผมเป็นคนใจดี แต่ในเมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษเอาตัวมันไป
ไม่ฉันไม่ไอ้บ้าอย่าไปเชื่อมันฉันไม่ได้ทำ